สวัสดีครับผม วันนี้เกษตรพึ่งตนเอง จะพานำเที่ยวสวน ที่ไม่พึ่งเคมีและสารพิษ นะครับ และก็ไม่เอายาปฏิชีวนะ สารตกค้าง อยู่ในเนื้อสัตว์และพืช วันนี้ก็จะพา นำท่าน มาดูการทำเกษตรพึ่งตนเอง ปลอดเคมีและสารพิษนะครับ ตัวนี้ก็เลี้ยงหมูเป็นหมูป่า หมูป่าเอามาทำเป็นหมูหลุมนะครับ ตัวนี้ ตัวผู้และตัวเมีย น่าจะ แตกวัยหนุ่มวัยสาวแล้วครับ อีกหน่อยคงผสมพันธุ์กันเอง ก็ มีหมูเป็ดไก่ห่าน ตัวนี้ลูกเป็ด ครับ ลูกเป็ด ตัวนั้นก็เป็นบ่อปลา ก็มีไก่ดำไก่ดำตัวนั้น เพิ่งฟื้นจากการเป็นโรค นิวคาสเซิลนะครับ เขาเรียกว่าโรคห่านะครับโรคหวัด ส่วนตัวนี้ก็ เป็ดกับไก่ร่วมใจกันสามัคคี ฟัก นะฮะไก่ไก่ดำฮะเป็ดก็มาฟักมาไข่ทับกัน ตัวนี้ก็ไก่แจ้ครับ ฮะ มาส่วนนี้ก็จะเป็นเป็ดนะครับ ครบอาทิตย์แล้วผมว่าน่าจะปล่อยได้แล้วนะครับ ปล่อยเลย ครบอาทิตย์แล้ว พาลูกลงน้ำ ไข่ตามไข่ ร้องหนวกหูครับห่าน ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนพืชผักสวนครัว ผักผลไม้ นะครับ ก็ ชมพู่ ยังไม่ออกลูกครับ ฝรั่ง มะเขือพวงนะครับ ก็ชะอม ก็มีปลูกยางนา ยางนาเสริม ยางนาขยอมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่ไก่ดำแต่ขนขาว คุยเขี่ยหากิน พาลูกหากินนะครับ ลูกหายแล้วเหยี่ยวมาเอาไปกินมั้ง ลูกมี8ตัวนี้เหลือ3น่าจะเหยี่ยวเยอะแถวนี้ครับ ยางนาก็ต้นโตแล้วครับ สูงมากแล้ว ผมก็ทำแค่พออยู่พอกินครับ กาแฟก็ ติดลูก ครับ ติดลูกแล้วกาแฟ นะครับ หลายต้นเลย ต้นเล็กๆมะเขือพวงก็เตรียมออกดอก ติดลูกติดฝักติดหมากติดผล นะครับ ก็มีขนุนต้นใหญ่ เอามาปลูกประมาณฟุตกว่าๆตัวนี้ขึ้น เท่ากับหน้าอกแล้วครับ ตัวนี้เป็นโดยรวมนะครับสวนเกษตร ตัวนี้ก็กาแฟ ออกลูกเต็ม ต้นเต็มกิ่ง ออกลูกตามกิ่งครับ มีน้อยนา เยอะเลย10 20 30 ต้น ตัวนี้ก็ มะม่วง ดินไม่ค่อยดีครับผมเอา16 ธาตุมาลง ส่วนนี้ก็จะเป็น ไม้พยอม ไม้พยุง ไม้ยางนา ก็มีเพกา ลิ้นฟ้าเตี้ย พยุงโดนตัด เครื่องตัดหญ้าตัดก็เลยแตกเป็นพุ่มผมก็เลยแต่งกิ่งใหม่ ส่วนก็ถังหมัก16 ธาตุเก็บมาพร้อมจะล้าง เทใส่ นาโยนเรียบร้อยแล้ว ผมก็เอามาเตรียมทำความสะอาด ส่วนก้าตรงนี้ก็ โยน เหลือไว้ซ่อม บ่อนี้สร้างใหม่ บ่อสร้างขึ้นมาใหม่ครับ2 บ่อแล้วก็จะสร้างเพิ่มอีก ผมจะเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงกุ้งเคฟิชนะครับล็อบสเตอร์น้ำจืดประมาณนี้ แล้วก็มีหอยขมมีกุ้งฝอย ทำบ่อใช้พื้นที่ว่างนะ2 คูณ 8 เมตรตรงนี้ก็ได้อีก3 บ่อนะครับ พื้นที่ว่าง ดีกว่าปล่อยให้หญ้าขึ้นรกนะครับ ส่วนนี้ก็ ป่ายางนา พยุงพยอมตะเคียน ไม้สักนะฮะ ไม้ป่าไม้ผลเก่าๆของดั้งเดิมของไทยเราผมก็เก็บมาปลูกหมด ส่วนนี้ผมก็ทำนาหว่าน พื้นที่ตรงนี้ไร่ครึ่งทำนาหว่าน นะครับ ส่วนนี้ก็ จะเป็น นาโยน นะครับ นาโยนส่วนนี้ก็จะอยู่ที่4 ไร่ นะ4 ไร่ที่ผมโยน วันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ส่วนนู้นก็จะ ผมทำฝั่งนี้เป็นโคก ฮะเป็นโคก แล้วหนองก็จะอยู่นู้น ข้างล่างครับ เดินลงไปอีกไกลไกล สูบน้ำผันน้ำเข้านา3 วันเสร็จ สูบน้ำ น้ำมันหมดไป10 ลิตร ประมาณนั้น กล้วยก็เพิ่งปลูกเสร็จ ก่อนหน้านี้ก็มีการปลูกกับหัว ก็มีผลผลิตไปแล้ว เก็บหมากเก็บผลไปกินหลายเที่ยวแล้ว อ้าว อันนี้ก็กล้วยครับ กล้วยออกเครือ กล้วยออกเครือบนเชือกงงครับงง ออกเครืออยู่บนเชือกนะครับ งงครับ ไม่ต้องงงครับ ทำไปเรื่อยผมอยู่คนเดียวนะครับ เกษตรพึ่งตนเองอยู่คนเดียว เสาร์อาทิตย์ ลูกกับเมียก็จะมาหา มีความสุขนะครับอยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่กับสิ่งที่ตนเองทำ แล้วก็อยู่ใน สิ่งที่อนาคตมันจะต้องยั่งยืนเนื่องจากว่าเรามี ข้าวในนามีปลาในหนอง นะครับอาหารเรามีมากมาย ปลาหมูเป็ดไก่นะครับ ทุกอย่างที่เรากิน เราก็ปลูกเราก็เลี้ยง โดยไม่เอาเคมีและสารพิษมาใส่อาหารที่เรากินนะครับ แล้วก็ทำ อาหารเองสร้างอาหารเองสร้างอากาศ ให้บริสุทธิ์นะครับ น้ำก็จะไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลง ไม่มีเคมีพิษนะครับ สิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ก็ ปลูกปลาให้ลูกหลาน นะครับ ปลูกมันสำปะหลังนะครับนี่ ปลูกมันสำปะหลังด้วย แต่ไม่ขุดหัวมันไปขาย จะเก็บใบมันไปต้ม ปั้นก้อนทำเป็นอาหารป่า ครูคณาก็ ปลูกตะไคร้ ก็มีมะละกอเพิ่งปลูกร่วมกันมีมันสำปะหลังมันสำปะหลังนะครับมีมะละกอ ก็มีมอนมัมเบอรี่มอนเชียงใหม่ครับ เขา ดินไม่ดีครับหญ้าคุม ก็มีขึ้นบ้างปะปาย นะครับนี่ครับมอนมัมเบอรี่ มอนเชียงใหม่ แต่อีกเป็นแปลงผมก็ปลูกไว้อยู่ครับเยอะอยู่ ยางนาโซนนี้ก็จะแคะ เนื่องจากเป็นดินทราย เอา16 คาดมาใส่ ดินก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆตัดหญ้าทับถมหมักหมมลงไปเรื่อยๆตัวนี้ก็จะเป็นมัน ข้าวก่ำ นะครับ มันข้าวก่ำ ตัวนี้ก็เป็นต้นโกโก้ โกโก้ ตะเคออยู่ฝั่งนู้น กระท้อนอยู่ข้างล่าง ก็ปลูก ตัวนี้น้อยหนาเพาะเมล็ดครับ น้อยหนาเพาะเมล็ดมาปลูก ก็นี่ก็เป็นชะมวง มะกอก ก็มีขิง ใบมะกรูดตะไคร้ไม่ใช่ตะไคร้ดิ อะไรนะ กะเพรา นะ ปลูกไปเรื่อยๆ เดินทั้งวัน <laughs> ผมเดินทั้งวันครับแต่ละวันไม่หยุดไม่หย่อน เดินเลาะสวนนะหญ้ารกก็ถางจับมีดแบกจอบไปเรื่อย มันตรงนี้ขึ้นสูง ขึ้นแล้ว ขึ้นเถายาวแล้วครับเดี๋ยวมาเก็บเถา ยอดก็ลง เอาขึ้น ให้เขาพันต้นไม้ขึ้นไปอิงอาศัยกัน หัวก็จะอยู่ข้างล่าง เรียกมันอะไรนะมัน ข้าวก่ำอันนี้เห็ดน้ำหมากนะครับนี่ เห็ดน้ำหมาก เพราะเชื้อเห็ดมาปล่อยเยอะเลย เห็ดน้ำหมากเห็ดอะไรเยอะแยะเลยครับผม ก็ มีการทำมีอาการเอาไอ้เชื้อเห็ดมาปล่อยหน้านี้นะครับเยอะ เห็ดขึ้น นี้ก็จะเป็นเห็ดปวก เห็ดเยอะแต่ผมไม่ได้เก็บ นะ โกโก้อีกหน่อยก็ เขาบอก2 ปีปลูกเขาติดหมากติดผล ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะ2 ปีหรือเปล่า แมง หนอนมาเจาะยอด ตัวนี้ก็จะเป็น มัมเบอรี่มอนเชียงใหม่ ปลูก จะทำเป็นซุ้มครับ นี่ครับ ปลูกทำเป็นซุ้ม โดยรวมนะครับพาเที่ยวสวน เกษตรพึ่งตนเองนะฮะ โดยผมมงคล เป็นผู้ควบคุมดูแลปฏิบัติการ ทุกอย่าง นะครับวางแผน เพื่ออนาคตของลูกหลาน และพื้นแผ่นดินที่ผมเกิดนะครับ ทุกสิ่งมาด้วยใจ เอากายเป็นแรงฮึดสู้ ทุกสิ่งทุกอย่างครอบครัวคือแรงผลักดัน ทำให้ผมมี และสู้สร้างถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เดินกลับมาที่เดิม นี่โซนท้ายๆสวนนะครับ แต่โซนด้านหน้ายังไม่พาขึ้นไปส่วนด้านหน้าก็จะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้ อะไรหลายๆอย่าง กุ้งก้ามกรามกุ้งเคฟิช กุ้งฝอยหอยขมปลาไหล อะไรผมเลี้ยงเยอะเลยแต่คนคนเดียว ที่เดินมาก็ เนี่ยอยากจะให้ นี่คือคู่ชีพผม นะครับ มีผู้มีอุปการะคุณ นะฮะผู้มีพระคุณ เอารถมอเตอร์ไซค์ให้คันนี้ให้ผมมาฟรีๆครับ ผู้มีพระคุณ นะฮะ ให้ผมมาฟรีๆเลยรถคันนี้ครับ ก็มีโลโก้ของบริษัทท่านอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือบริษัทของท่าน ท่านให้รถคันนี้ผมมาฟรีๆครับ สำหรับคลิปนี้ คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ 10 โมงเช้าแดด ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะมีฟ้าหลัว คลิปหน้า แล้วจะมาอัพ ให้ ทุกท่านที่สนใจ ทำเกษตรปลอดเคมีและสารพิษ และก็พึ่งตนเอง นะครับ จะมาอัพให้ท่านดูอีกครั้งในภายภาคหน้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม